เฮ้ยรอดแล้วเว้ยไม่ต้องพายแล้ว
เอาจริงๆ
เอาจริง
โชว์ขึ้นน้ำเลย นะโชว์ขึ้นน้ำอ่ะ
อันนี้จะปิวว่าขึ้นน้ำอ่ะ เบ็ดจะ
เฮ้ยเดี๋ยวเบ็ดล่วงนะ
เรือขึ้นน้ำแต่เบ็ดจะลงน้ำ
สวัสดีครับพบกับ Let's Go Fishing Thailand นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ปากน้ำระยองนะครับวันนี้ก็มีนัดกับเพื่อนๆนะครับมาตกปลากระพงตกปลาทะเลลอยตามก่ำ นะครับก็ เป็นก่ำหอยนะครับอยู่ปากคลอง ที่ไหลออกทะเลที่ระยองนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็จะมากันด้วยกันนะครับในเรือของน้าเขามาด้วยกัน4ท่าน นะครับก็จะมี น้าตั้งนะครับน้าตั้งมีช่อง YouTube ด้วยชื่อช่องอะไรครับน้าตั้ง
Fishing Tip ครับ
Fishing Tip นะฮะเปลี่ยนมา4ชื่อแล้วยังไม่ดังสักทีนะ เอา3เลยเหรอผมเปลี่ยนล่วงหน้าให้อีกชื่อหนึ่งเอาไหม
ไม่เอา
<laughs> นะครับแล้วก็มีน้าแมวนะครับสระบุรีนะครับแล้วก็รวมไปถึงน้าชินสระบุรีด้วยนะครับวันนี้ก็ นะมาร่วมตกปลาด้วยกันนะครับสำหรับหมายวันนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับหมายวันนี้ สำหรับหมายวันนี้นะครับก็จะเป็นก่ำหอยอย่างที่บอกนะครับลักษณะนี้เราก็ใช้เหยื่อกุ้งเป็นนะครับตีเหยื่อปลอมก็ได้นะที่นี่ปลากินเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เน้นเอาตัวครับเลยเอากุ้งเป็นมาลอยกันนะครับก็ นะฮะวันนี้ ใช้เป็นวิธีการตกแบบลอยทุ่นนะครับเดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อทำสายหน้าไงเดี๋ยวทำให้ดูนะครับสำหรับตอนนี้ก็ชมวิวไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง Let's Go Fishing Thailand ของเรานะครับตามชมกันเลยครับผม นะครับปลาตัวแรกมาแล้วนะครับเป็นปลาอะไรนะ
กระพงแดงครับ
รางแดงครับ
กระพงแดงเหรอกระพงแดง
หรือปลาลังแดงแดงเขี้ยวนี่แหละอ่ะ
แดงเขี้ยวอ๋อนี่แดงเขี้ยวเหรอเนี่ยอ๋อนะครับก็ ลอยทุ่นเอาไว้นะครับข้างก่ำ
ไก่
ข้างก่ำ
เออ
นะครับก็
เออเขี้ยวอยู่
นะครับเดี๋ยวลองดูกันต่อลุ้นหากระพงกันดูนะฮะวันนี้เราจะได้หรือเปล่านะครับตามต่อครับผม
จริงๆลองเข้าไปเช็คดูคอมเมนต์ดูอะไรแต่ผมไม่หวงหมายนะ เพราะเราจะหวงไปทำไมว่าปลาอยู่ในน้ำ โอกาสของคน
ปลาขึ้นอ่ะใช่ไหม
ใช่
กระพงด้วยน่ะขึ้นอย่างเงี้ย
สุดยอดแล้ว
หย่อนตามเลยไม่ทันแล้วนะแมวเมื่อกี้ของผมแล้วน่ะ
ไอ้เหี้ย
น่ะอยู่ใกล้ๆดูเขาลากมาใส่เลยดูดิดู
ใช่แต่ว่าในนั่นไง
แต่
เอาสักรูปไว้แล้วจะแบบได้สวยๆไงอยู่ใกล้ๆกัน
เอาสักลูกเหรอมาเดี๋ยวมา
ก็มาดิครับอยู่ครับ
ก็ อ่ะนะครับปลา นะครับตัวแรกของผมมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับ เป็นปลาอะไรนะเสียตั้ง
ข้างปาน
ข้างปานนะครับปลาข้างปาน ตัวมันเล็กไปหน่อยนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวปล่อยดีกว่า นะครับมันเล็กไป
คืนธรรมชาติไปก่อน
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาตัวใหญ่นะฮะ แต่ว่าแน่ๆครับมีปลากินนะฮะมีปลากิน แน่นอนนะครับตรงนี้ใช้ได้ใช้ได้
จะโชว์วิธีการเกี่ยววะล่ะ
ปล่อยครับ อ่ะกำลังมันเลยนะ นะโทรมาตามอีกคนนึงจะลงด้วย
ร้องงอแง
เหลือลำแค่นี้ จะมาอีกคนนึงอีกนะ
ร้องกระจองงอแงอยู่ข้างฝั่ง
งอแงงอแงบอกไม่ให้ลงให้รอก่อนไม่จะปล่อยลมยางไว้เดี๋ยวรีบไปดูก่อน <laughs> ไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวไปรับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับผม เดี๋ยว
งานก็ไม่ได้ไปทำ
รายงานตัวกัน <laughs> นี่โดดงานมานะ เจ้านายไม่รู้นะว่าอยู่ห้างแสงทองเนี่ยทำงานอยู่แสงทองเนี่ยนะเจ้านายไม่รู้เนี่ยตอนนี้ประมาณ 11 โมงแล้วนะ
พูดดังหรือโดนไล่ออก
ตอนคุยกันทีแรกก็ยังดีอยู่นะพอบอกว่าจะมาตกปลารู้สึกเริ่มตัวขั้นได้ขั้นตัวเฉยเลย
สบาย
<laughs> ทำไมจะไม่สบายแป๊บเดียวโอ้โหนี่นะ ตัดดิน
ไม่สบายจริงๆจะไปหาหมอ
หมอนวดยังไม่เปิด น้ำแรกบ่ายโมงใช่เปล่า
ดูนาฬิกาแล้วรูเดิมไหมดิ
ครับ
ขยับหน่อยขยับหน่อยไม่เอารูเดิมด้วย
ฮะ
น้ำไปตรงนู้นไง
อ๋อ
แล้วเครื่องเนี่ย
ฮะ
ผมถึงรอบแล้วเครื่อง
อ๋อ
ถึงง่ายจัด
แล้วไม่ใช่ความผิดผมใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับก็เข้ามาอยู่กลางก่ำเลยตรงนี้ย้ายไปย้ายมา 3-4 รอบ <laughs> ชาวบ้านแถวนี้เห็นเขานั่งขำกิ๊กกิ๊กพวกมันทำอะไรกันวะ <laughs> นะครับมาอยู่กลางก่ำ นะครับก่ำหอยนี่แหละนะครับตรงนี้มันเป็นก่ำเลี้ยงหอยนะครับแล้วก็ น้าตั้งเขาขออนุญาตเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยเข้ามาตกกันได้เขาอนุญาตนะครับก็เลย
ผมขอแล้วเหรอ
ก็ขออนุญาตแล้วก็เลยเข้ามาตกกันนะไม่งั้นก็เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับอันนี้บอกก่อนมันเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากมาตกก็ไปคุยกับเจ้าของหน่อยแล้วกัน <laughs> บอกเขานิดนึงไปตกปลาอะไรก็ว่าไป
ผมขอยังอ่ะ
นะครับ
ขอแล้วก็ขอแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อตามชมมาดูดิว่าจะได้เพิ่มอีกไหมวันนี้ <laughs> ยังไม่ได้ปลาที่มันโอเคโอเคเลยนะ โอเคครับผม โดนแล้วนะครับในที่สุดก็โดนนะครับ
ถ่ายปะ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 
ตัวสวยด้วยตัวสวยด้วย ตักไหมเนี่ย
ตักดีครับตักครับตัก
โอ้ ยมาแล้วมาแล้ว
ไซส์นี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วถ่ายไว้ก่อนนะถ่ายไว้ก่อนนะ มาแล้วมาแล้ว นะครับมาถึงระยองแล้วนะครับปลากระพงแม่น้ำระยองนะครับสุดยอดนะครับเนี่ยได้แล้วครับปลาสายจานนะตัวนี้ประมาณ6 ขีด 5-6 ขีดประมาณนี้นะครับได้อยู่นะครับ
มาหันมาทางนี้มา
นะครับสวยสวยสวยนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงระยองแล้วนะครับนี่สำเร็จสำเร็จนะครับ เวลามีเยอะครับเดี๋ยวลุยกันต่อ อุ้ยโดด
ไม่โดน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 
ยกเลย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 
มาแล้วของนักชินโอ้ยไซส์เดียวกันเลยโอ้โห
ยกเลย เป็นไงเป็นไงชิมเป็นไง
ของนักชินมาแล้ว
ก็ ธรรมดาครับ
นี
ธรรมดา
่
เมื่อกี้ตกหน้าดินตั้งนานบอกให้ใส่ทุ่นลอยไม่เชื่อ ยกปลาสูงหน่อยมองไม่เห็น เวลาดิ้นไม่ได้หลุดลงน้ำ
โอเคไซส์โอ้โห
เป็นไงครับถึงระยองไหมทีนี้
ถึงครับ
ถึงแล้วนะ
ไซส์เดียวกันเลยไซส์เดียวกันเลย
1,300
ภาคสาม ถึงจะเสียว
1,300 บ้าเลย
<laughs> นี่มาสามรอบเพิ่งได้ตัวแรกเลยนะ
ครับ
โอเคตามนั้นอย่าไปจับอย่าไปจับ
ปล่อยครับ เราจะปล่อยให้ครับตัวเล็ก
ไม่ครับไม่ฮะอันนี้
อ๋อครับ
ตัวนี้แข็งครับ
เอาสิครับเร็วๆครับ
ซ้ำอ่ะเอามางั้นวนมาวนมาวนมาเอ้ยเอายกยกเอามือยกเลยครับมือยกเลย
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอาชินโอ้ย
มือยกเลย โอ้โห ชิ้นสระบุรีมาอีกหน่วยแล้วนะครับ
ฮอตมาก ฮอตมาก
ว่าเป็นยังเขาเข้าใจ
โอ้ย นี่ปลากระชังแตกมันตัวเท่ากันเลย <laughs> มันเท่ากันหมดเลย
เนี่ยป่าโลตัส
ปลาโลตัส
ปลาโลตัสปลาโลตัส
ปลาแสงทอง
เดี๋ยว
อ้างสิลูกเพ่
เฮ้ยมันทะลุไปแล้วอ่ะ
มันติดเบ็ดติดเบ็ด
ปากล่างอ่ะเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ปากล่างแกอ่ะ
อ่ะ
อ่ะนะครับ
โอ้โห
สวยงามนะชินมา2 แต้มนะเท่าผมนะ
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวแมว
สุดยอดมากสุดยอดมากนะครับไม่ธรรมดานะฝีมือนะ
สวย
ครับต้องยกเครดิตให้น้าตั้งครับ
ชินเนี่ย ไม่ใช่ผมเหรอ
น้าตั้ง infinity เลยครับ
ไม่ใช่ผมเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ผมเหรอ
เอาคุณต้นลำลูกกาเลยครับลำลูก
ต้องดูด้วยเดี๋ยวโถ
ต้นลำลูก้า
ต้นลำลูกกาครับ
ผมเป็นคนสอนเทคนิคการตกนะโถไต่มันพามามันยังไม่ทำไม่เป็นเลย
คือชุดสายหน้าครับ
จากท่าที่มานะ
บางคนอาจจะดูว่ามันปัญญาอ่อนนะครับ
เรือ คลองช้างหา
จริงๆแล้วเราต้องแกล้งทำให้ไม่เป็นนะมันถึงจะกินดีครับตามนั้นนะครับ
ปลามันกินคนไม่เป็นใช่ไหม
มันชอบ
ก็พอ
แล้วก็หันเวลาหันข้างบ่อยๆ
มือ ใหม่ๆอ่อนๆนะ
หันข้างบ่อยๆครับมันจะแอบกิน
<laughs> สุดยอด
เป็นข้างหลังผมนะครับกำลัง
โอเคครับเดี๋ยวลุยตามลุยกันต่อครับวันนี้ยังมีเวลาเหลืออยู่นะฮะโอเคครับผม
สร้างผลงานเลย
เราต้องมองให้ขาดครับที่ที่อันตรายสุดคือที่ที่ปลอดภัยสุดนี่ครับข้างอวนเลยตกข้างอวน
ข่าย
ขาย
เขาลอยข่ายอยู่ นี่มันว่ายเลยเบ็ดไปหน่อยก็ติดข่ายแล้วนะใช่ไหม <laughs> แล้วมันกินตรงนั้น2-3 ตัวใช่ไหมตรงนั้นแหละ
ใช่ใช่สามแล้วครับ
3 ตัวแล้วกินอยู่ตรงเนี้ยข้างข่ายเนี่ยปลามันก็เนาะ
เอาให้หายเลย
มันคงไปเจอข่ายแล้วมันม้วนกลับมาเจอเหยื่อแล้วมั้งเมื่อเลยกินน่ะ
เลาะ
น่าจะเป็นทรงนั้น
ใช่ใช่
นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวดูทางฝั่งนี้มั่ง
อุ้ย ฝั่งนู้นเหงาครับ
ฝั่งนี้เป็นไงครับ2 นิ้วคืออะไร2 ตัวหรือว่าไง
หัวร้อนอ่ะ
หัวร้อนดิ
หัวร้อน
หมดกุ้งไปสอง
นี่ร้อนทั้งตัวเลย
ท้ายเรือหัวร้อน
หัวร้อนดิครับ
ยังไม่โดนตัวหัวร้อนละ
หมดกุ้งไปสองตัวแล้ว
หัวไต่ต่อเรือไม่ดีปลาไม่เข้าท้ายเรือ
แต่มันจอดเรือเอาหัวแปะหมายข้างท้ายเรือไม่มีหรือเปล่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเลี้ยงเลยจะเข้าเฟรมเข้าเรือ
เราจะขยับให้แต่ก็คือหน้าของเขาเป็นหมายปลาครับผมไม่ยอม จะขยับเรือไปข้างหน้าหน่อยนึงเขาไม่ยอมครับเขาอยากจะตกตรงนี้
เรื่องอะไรครับปลากินตรงนี้ <laughs> จะทำไมล่ะครับ บ้าแล้วข้างหลังกำเพียบดูแล้วเสาไปหมดเต็มไปหมด
เร็วมาก
ส่งนี้เข้าฝั่งเลยได้ไหม
ตกกันไม่ได้เองมาโทษเรา
วายหายตั้งแต่มาเลยเนี่ย
นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราตามชมกันต่อครับผม สนุกแน่วันนี้
ไม่เป็นไรผมจบไหมก็ได้
ให้ดูหมายนะครับมองเห็นว่าไม่รู้ข้างล่างมันจะเป็นไม้ไผ่สานก็เป็นตารางนะครับเยอะเยอะเลยล่ะ
เลยเดี๋ยวเอากุ้งแย่เข้าไป
นะครับ ตรงนี้ตรงกลางนี่ก็จะเป็นช่องว่าง แต่ตรงเนี้ย เขาจะสานไม้ไผ่เป็นตารางเพื่อจะผูกหอย ไว้ด้านล่างนะครับก็มันก็เลยกลายเป็นหมายที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับเป็นกำอย่างดีเลยล่ะนะครับปลากระพงก็เข้ามาหลบหากินลูกปลาเล็กอยู่ที่นี่ นะครับโอเคครับหมายสวยหมายสวย
นี่กัน
นะครับตอนนี้ท้ายเรือเขากำลังตามอยู่นะครับตามอยู่ตอนนี้ปล่อยเรือไหลนะครับ
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลย
ตอนนี้ถ่อช่วยอยู่นะฮะกำลังตามอยู่ ไม่ได้ตามปลานะครับตามเหยื่อติดซังนะครับ <laughs> ติดกำ เอาหลุดแล้วหลุดแล้ว
ของ
โอเคโอเคเอาหมายนี้เลยใช่ไหม
เอ้ย
ตรงนี้เลยป่ะตรงนี้เลยป่ะ
ตรงนี้เลยเหรอ
นี่แหละ
ของเนี่ยของก่อนเอ้คว้าไม้ยังไง
ในสนามลงจะออก
โอเคครับขยับมาจอดกลางก่ำนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่เลยฮะ
น้ำลงแล้วเหรอ
ของยังอ่ะของแล้วจัดเลย
ของแล้วครับโอเคครับ นะครับโดนอีกตัวแล้วนะฮะหย่อนไปกินเลยนะครับก็ แต่ว่า <laughs> ตัวเนี้ยประมาณ4โลนะ4โลได้ตัวนี้
พายเรือมา
อีก4 ปีนะไม่ใช่ตอนนี้
ไม่ถึง4 ปีไม่ถึงครับ
<laughs> ดูดิโอ้แล้วกินกลืนด้วยจะปล่อยไงวะเนี่ยตัวมันเล็กมากเลยอันนี้เป็นข้างปานนะครับ
คลิปมีคลิปยาวไง
ข้างปานนะครับนะฮะ
คลิปยาว
โอ้กินกลืนเลยครับเดี๋ยวลองพยายามปลดดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะปล่อยแล้วตัวนี้ไม่เอามันเล็กมากนะครับส่งครีมหน่อยนะชินส่งครีมหน่อยครับ
ไปแล้วนี่ไม่เคยเลย
ได้ โอเคครีมหมด
เฮ้ย
เฮ้ยไฟไหม้
ไฟไหม้โรงงานเปล่า
ไฟไหม้
ไปไม่โรงงานเนี่ย
นู่น อุ้ยไฟไหม้
ไม่เป็นไรมีไอ้ไฟพิเกตอยู่ นาดินช่วยหน่อย
นะครับตอนนี้ก็น้ำลงนะเริ่มลงละ ก่ำเริ่มโผล่ครับซังเขาเรียกอะไรอะ ซังเลี้ยงหอยเหรอก่ำเลี้ยงหอยไม่รู้ผมเรียกไม่ถูกนะ เริ่มโผล่แล้วนะครับก็น้ำเริ่มลงเรื่อยๆนะครับ ปลาก็เริ่มกินห่างตัวนะหรือเราจอดไม่ถูกหมายไม่รู้
ห่างครับ
มีกินอยู่อ๋อกินใกล้ตัว
เตะหัว
ใช่ไหมอานะแมว
นี่ครับ
ปลาโอ้ปลากินอ๋อปลากินใกล้นะครับใกล้ตัวเลยนะกินอยู่ข้างเรือเนี่ยหย่อนอย่างนี้นะกินไปหัวหายแล้ว
ใช่ครับ ใช้1.8แล้วครับ
นะครับโอเคท่านแสดงว่ายังกินอยู่นะเดี๋ยวตามลุ้นกันต่อครับผม
น้ำมันขยับหน่อยเนี่ย
เอ้ยตะขอเบ็ดออกเมื่อกี้
นะครับก็ ขยับอีกแล้ว <laughs> วันนี้ขยับเป็น10 รอบแล้วนะแต่ว่านะ คือกำมันน่ะนะครับมันอยู่เนี่ยเป็นทางยาวๆแบบนี้นะครับทางนู้นสุดนู่นนะครับแล้วก็มาทางนี้
หากินปลาไหล
ทางนี้สุดนี่นะครับก็ค่อยๆขยับล้อไปเรื่อยๆวนรอบกำไปนะครับเพราะว่าปลามันก็วนอยู่รอบกำตรงนี้แหละครับกำหอยเนี่ยที่ผมเรียกนะ
เข้าปาก
ครับเพราะฉะนั้นก็ตามหาดูครับว่าจะมีปลาเพิ่มอีกไหมนะครับวันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะโอเคอยู่นะปลาอยู่เข้ามาอยู่ตามกำมากินลูกปลากินอะไรขึ้นเห็นตัวด้วยครับปลากระพงขึ้นหลายตัว เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อครับว่าผลงานวันนี้จะ top ไหมอยากได้ trophy สักตัวนึงอ่ะตอนเนี้ยนะครับจริงๆนะถ้าตัวเดียวก็จะเลิกเลย นะครับก็เดี๋ยวตามชมกันครับผม อ้าวครับโดนอีกแล้วนะครับโอ้ยดู ดิดู ยกขึ้นเรือเลยยกขึ้นเรือเลยนี่
ไฟเดิมนี่หาย
นะครับลักษณะปลากระชังแตกปลารุ่นเดียวกันหมดนะฮะนะครับตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับก็ นั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้นานแล้วนะครับก็สุดท้ายก็ยังโดนอีกเพิ่มอีกตัวนะครับตัวนี้ก็
มา
ไซส์มาตรฐาน
หันมา อันนี้มา
นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไซส์เดิมนะครับแต่ว่าเรามากันหลายคนอยู่ผมว่าคุณกินคนตัวพอกินอยู่นะ
เดี๋ยวสะบัด
gripper เดี๋ยวสะบัดเป็นหัวข้อขอบคุณครับขอบคุณครับนะ
โอเค
เดี๋ยวนะแป๊บ ครับ โอเคนะครับก็ ปลากระพงรุ่นเดิมไซส์เดิมนะครับมันวนเข้ามากินเหยื่อตามซังหอยตรงเนี้ย
ปลาโลตัส
นะครับปลาโลตัสว้าย <laughs> ไซส์ที่ขายโลตัสจริงนะ
ตัวเท่าเลย
ไอ้โลตัส
ไอ้ของแกโลตัสของฉันบิ๊กซีเว้ย <laughs> นะครับ
ไอ้โลตัสคู่กันนั่นแหละ
เอาเหลือมาด้วยกันใช่ไหมนะครับก็
มาด้วยกันเลย กระชังเดียวกันครับ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ผลงานค่อนข้างดีนะกินหลายตัวแล้วนะครับแล้วก็เวลาเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวเราตามลุ้นกันต่อครับว่าเราจะสรุปผลงานได้กี่ตัวนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับบอกเลยประสบความสำเร็จมากๆนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ
ที่ได้นะมอง
น้าตั้งอยู่นี่
จัดแล้วจัดแล้ว
จัดแล้วไหน
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
ไซส์ใหญ่มาก
ใหญ่กว่านี้กระเจียวหน้าดินแล้วครับ โอ้โหดูปลาดิ อังเกย ดูกุ้งเนี่ยแม่งแดกได้แต่หัวคิดดูแล้วกัน
พูดเพราะอย่าพูดเพราะ
<laughs> ดู ความที่ไม่ได้อ๋อขอโทษครับขอโทษมันกินได้แต่หัวครับ
เลย
มันยังพยายามเนาะ
เอ้ยปลาเล็กก็มีที่นี่เนาะถ้าเราตั้งใจตกมันน่าจะได้เยอะแต่ว่าปลามันเล็กอ่ะเราทำกินไม่ได้นะตัวมันเล็กเกิน
ใช่
นะครับ
ปล่อยนะครับ
ปล่อยครับปล่อยเถอะตัวขนาดนี้ปล่อยเถอะ
ไม่ ทอดกรอบๆกินทั้งตัวกินทั้งหัว
นะชินครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ได้ดีอยู่ครับดีอยู่
ดีอยู่เนาะ นะครับร้อนไหมเห็นยินตากแดดคนเดียว
ไป
ปลามันกินเป็นเปล่าว่าแล้วไง
ย้ายหมายยัง
เบ็ดปลาเอาทุย
ย้ายหมายยัง
ขอตัวขอตัวนะ
เหยื่อไม่เกี่ยวย้ายอีกแล้ว
ขอตัว
ไต่พาผมย้ายอีกแล้วเหรอ
อ้าวมันตายแล้วครับ
จะไปไหนครับไต่
เดี๋ยวไปใต้สะพานครับเดี๋ยวเราไปตกปลา ไอ้ตอหม้อ
เดี๋ยวทำไมไต่ลิ้นเหลวขนาดนั้นอ่ะไต่พูดชัดๆหน่อยดิ
สเลนลงคอ
ตะเลลงคอ
สเลนลงคออ่ะพูดกันใหม่เดี๋ยวผมจะพาทีมงานไป ตอหม้อสะพานครับผม
อ๋อต้องมอสะพานใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่สะพานตอม่อใช่ไหม
รู้สึกว่าไต่จะไม่ค่อยพร้อมนะไต่เติมหน่อยแล้วกันอ่ะเติมหน่อย
แดดมันร้อน
แดดมันร้อน
แดดมันร้อนลิ้นมันแข็ง
ลิ้นมันแข็งอ่ะ
ใช่
ตอนนี้มันไม่ใช่แข็งมันเหลวตอนนี้พูดแยบแยบ
ลิ้นเละหมดแล้ว
ลิ้นเหลว
เอากุ้งตายหน่อย
ไม่ต้องพูดมากครับตอนนี้ผมดึง เบ็ดสมาชิก
ขาดมาหลายคนแล้ว
เกี่ยวต่อเรียบร้อยครับผมแล้วก็ให้เจ้าของเบ็ดเคลียร์เองจบ
แล้วของไต่อ่ะขาดเหมือนกัน
อยู่นี่
อ๋อยังอยู่ใช่ไหม
ของไต่ยังอยู่ ใช่ผม
ส่วนของผมนี่คือ
ติดต่อ
เรียบร้อยตามนั้น
เอาให้หน่อย
ดู ดูไอ้งามไส้ดูมันทำ
จะย้ายยังเนี่ยย้ายใหม่วะเดี๋ยวไม่ทัน
นะครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายแล้วเนาะน้ำแห้งมากดูตอนนี้เป็นไง
ระบายระบายโมงกว่าแล้ว
เนี่ย ก่ำหอยที่เราตกปลากันนะครับ ตรงนี้เราเข้าไปร่องกลาง
ตีหลังตีหลังตีหลัง
แล้วก็เราก็หย่อนตามก่ำตามก่ำหอยนะครับ ก็เนี่ยฮะอย่างที่เห็นน้ำลงประมาณน่าจะเกือบครึ่งเมตรแล้วมั้งวันนี้เนาะเมื่อกี้เนาะใช่ไหมที่เรามาเนาะ
ใช่ครับ
เกือบครึ่งเมตรนะครับ ตอนนี้สภาพหมายก็เลยเป็นอย่างนี้
ประมาณ 40 เซน
นะครับ
ก็ครึ่งเมตรไง
ถือว่าหมายนี้โอเคนะเพราะปลากระพงมันจะมีเวียนเข้ามาเรื่อยๆ
ไปไหนนะตั้งคนเนาะ
นะครับ มีเวียนเข้ามาเรื่อย
คุณก็ดันหัวมาสิ
ๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวย้ายที่ก่อนย้ายหมายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ย้ายหมายนะครับย้ายหมายถ่ายวิวชมวิวหน่อยชมวิวหน่อย ไปลองหา trophy ดูครับไม่รู้จะได้ไหมวันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นหมายสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวตามชมกันต่อครับว่าจะได้ trophy กันไหมวันนี้ go <coughs> อ่ะนะครับ ก็หมายสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะครับ นี่ก็บ่ายเกือบบ่าย 2ละ ครับหมายนี้ก็ไม่มีเรือจริงเรือจริง เห็นไหม ไม่ทำแล้ว หมายนี้คือหมายปากน้ำระยองนะครับ ก็ลองสังเกตดูตรงนี้เป็นสะพานปากน้ำระยอง แล้วผูก เรือกับสะพานนะครับ แล้วก็นั่งตกปลาตรงนี้ จริงๆตรงเนี้ย ตกปลาหน้าดินน่าจะดีมาก นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ลอยทุ่นกัน แล้วก็คนตกปลาหน้าดินมีคนสองคนเองนะครับ
ออกไปกับนายนนท์ป่ะเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวตามชมผลงานกันต่อครับผม เอาดิ
น้ำมันสายน้ำมันหลุด
สายน้ำมันหลุด
งานยาวเลย
เรื่องเยอะแล้วกู
ปั๊มเหรอ
เคลียร์ไหมล่ะ
ปั๊มหน่อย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 ปั๊มน้ำมันหน่อย
ปั๊มก่อน
ใครทำวะ
นะครับหมายนี้ก็นั่งตกอยู่พักนึงนะครับ ก็มีแต่ปลาเล็กกิน แล้วก็เนื่องจากว่าเวลามันไม่ได้ละหมดเวลาแล้วเดี๋ยวต้องรีบขึ้นฝั่งนะครับโอเคครับ
จะไปไหนกันเราจะไปไหนกัน
ไปเดี๋ยวเราไปย่างปลากินดีกว่าเนาะ
ไปย่างปลาเลย
ย่างปลาก่อนย่างปลาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเราจะไปไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเราไปย่างปลากินกันสักพักหนึ่งแล้วกัน
ตั้งแต่ลงเรือแต่ไม่เอาอ่ะ
โอเคครับเนี่ยปากอ่าวระยองนะครับ ตรงนี้วิวสวยมากนะครับเพื่อนๆชมได้เลยครับผม
ติดแล้ว
นะครับวิวปากอ่าวระยอง
ปั๊มไม่ยังปั๊มไม่ยัง
ไปนะครับโอเคครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สนุกมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณไต่ตั้งด้วยนะครับ
ครับ
ปลากระพงเราได้หลายตัวอยู่วันนี้เราได้ปลาหลายอย่างด้วยแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเดี๋ยวตอนท้ายจะให้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ได้ปลาถือว่าโอเคอยู่นะสนุกมากนะครับ แล้วก็ วันนี้ <laughs> ได้ปลาเยอะกว่าเขาแต่ต้องมาโดดน้ำเป็นเพื่อนเขาเพราะว่าหลุดปากไปแล้วก็โอเคครับไม่ได้ซีเรียสอะไรสนุกสนานเฮฮานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ แนวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะสำหรับแต่ตั้งช่อง Let's ช่อง YouTube ของไต่ตั้ง
Fishing Trip ครับผม Fishing Trip
ชื่ออะไรนะ
Fishing Trip
Fishing Trip นะครับคือเปลี่ยนมาหลายชื่อมากจำไม่ได้ไงตอนนี้ล่าสุดเป็น
ครับผม
Fishing Trip ใช่ไหม
เที่ยว
ครับผม
จะเปลี่ยนอีกไหม
เที่ยว
ไม่เปลี่ยนละ
ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับก็
Fishing Trip
โอเคครับฝากช่องของ Fishing Trip ของไต่ตั้งด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวไต่ตั้งจะเริ่มรับตกปลาตรงนี้นะครับส่วนสำหรับ Let's Go Fishing Thailand ของเรา
Let's go.
สโก
สำหรับ Let's Go Fishing Thailand ของเรานะครับก็ อย่างที่บอกฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับวันนี้แดดแรงมากนะครับแดดแรงแรงขนาดไหนแรงขนาดตอนนี้ลิ้นเหลวมากตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
พูดผิดพูดถูกลิ้นเหลว
ไอ้ที่เล่นเหลวอ่ะคุณอมชาครับผม
แดด อมชาอ๋อหนักชาไปนิดนึงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
อมชาครับ
บ๊ายบาย กระพงยังไม่ตายนะถามว่าโอเคไหมโอเคนะ